ไงเราก็เห็นอาการอย่างนี้เหมือนเอ๊ะคุณแม่เราก็เหมือนจะไปนะเอางูมาเออ
เออ เออวูบวูบวาบเนาะเอ อ
ไปที่งานเซ็นค่ะตามภาษาคนสวย
อ่
อ่
ใส่ส้น
า
า
สูงพร้อมยังคะจิกส้นสูงค่ะเดิน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อม
ดูแกลเลอ
อืม
แล้ว
รี่ของพี่ใหญ่อมาตย์กันดีกว่า
โอ้โหต้องบอกว่า
โอ้โห
นะ
สวยมาก
ยังไม่ได้เห็นรูปเลยนะเนี่ยชมแล้ว
ดาราทุก
เห็นแล้ว
นะว่า
ใช่
คือหนูเห็นตั้งแต่คือ
สวย
ในไอจีเมื่อคืนนี้ดาราก็
เห็นรูป
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนเห็นนะปลื้มของใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามหาให้ดูปลื้มของ
อัปเดตไปเยอะ
ค่ะ
เจมส์จิแหละเพราะเขาไปถ่ายกันถ่ายแบบกันมา
เออ
ค่ะ
ค่ะ
หนังสือยังไม่ได้วางเลยแต่ว่ามีรูปอยู่รูปหนึ่งที่พี่แกคัดมาแล้วก็
อืม
ค่ะ
เอามาโชว์ในงานแล้วก็ยังมีรูปพี่ลูกเกดถ่ายบิกินี่ใช่ไหม
อืม ใช
อ่า
่
อ่านะคะ
เรียกว่าทั้งนางแบบทั้งดาราเนี่ย
พี่แหม่ม
ผ่านชัตเตอร์ของพี่มาพี่ใหญ่มาเยอะหรออ๋อ
พี่แหม่มคัชริยาใช่ไหมถ่ายไว้เรื่อง
อืม
ค่ะ
เออณเดชน์ยาย่า
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยแหละนะคะคือไม่ต้องไปประเมินค่าว่าสามสิบปีที่อยู่ในวงการมาเนี่ยนะคะพี่แกถ่ายไปกี่กี่พันเซต
แอมมี่มรกตค่ะ อืม
ค่ะ
คือเรียกเป็นพันดีกว่า
ใช่แล้วค่ะส่วนใหญ่ที่คุณเห็นนะคะก็คือเป็นฝีมือของพี่ใหญ่อมาตย์วันนี้ลูกศิษย์มาด้วยนะ
ค่ะ อ่าจริงเหรอมีลูกศิษย์ถ่ายทอด
ลูกศิษย์พี่ณเดชน์
โอ
อ๋อใช่ณเดชน์ช้อบเล่นกล้อง
ใช่ชอบเล่น
ใช่ใช่
มากเวลาไปแบบงานอะไรต่างชอบมีกล้องติดไปนะคะ
กล้อง ค่ะ
อืม
อ่าอ่านี่นะคะนี่ยังไม่ไม่ไม่หมดนะนี่ทีมของ
น้องวิว
Exact นะคะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
วิวเมื่อวานนี้มากับพี่เจี๊ยบโสภินภา
ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นส่วนน้อยนะจริงๆแล้วเกือบทุกคนในเมืองไทยเนี่ยอยากจะผ่านรูชัตเตอร์ของพี่เขาเราสามคนก็อยากจะผ่านรูของพี่ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
รูชัตเตอร์แล้วอ๋อน้องลืมชัตเตอร์ใช่ไหมน้องลืมคำว่าชัตเตอร์
จะไปบลูคัตเตอร์
รูชัตเตอร์เออ
เออต้องบอกว่าดาราดังๆทั่วฟ้าเมืองไทยของไทยเนี่ยคือผ่านมือพี่มาหมดแล้ว
ใช้นิ้วมา
ใครก็อยากจะผ่านเอาจริงๆถ่ายแล้วมันออกมาสวยมันดู perfect
จริง ค่ะ
เป็น
ใช่
เขามีมุม
ระดับแบบปรมาจารย์แล้ว
อ่าใช่มือ
ค่ะ
นะคะคือเหตุผลงานไม่ต้องไปดูแสงและเงาอะไรเงี้ยคือแบบว่า
หนึ่งเลย ค่ะ
มันใช่อ่ะมันบอกบอกความเป็นสไตล์ของพี่ใหญ่อมาตย์นะมาดูสัมภาษณ์ดีกว่าดาราที่เข้าไปด้วยนะคะเริ่มประเดิมคนแรกก็สิทธิ์เอกเนี่ยแหละค่ะน้องณเดชน์
อืม ค่ะ
คูกิมิยะ
ใช่แล้วค่ะก็ไปถามประเด็นเดิมนะคะสำหรับทริปนะคะหวานแหววสุดแหววหวานแหววสุดแหววนั่นเองนะคะกับน้องยาย่าเนี่ย
นี่อุตส่าห์ขั้นไม่ให้ดูติดกันเพราะเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
การให้ดูติดกันมันจะเป็นการจงใจ
อ่
เอ
อันนี้พูดจ
า
อ
ริงๆคือขั้นเผื่อคุณผู้ชมจะจำไม่ได้ว่าเมื่อสักครู่ที่เราเปิดไปน้องยาย่าพูดว่าอะไร
ค่ะ
อ่
อ่
อันนี้
า
า
เอาของณเดชน์มาดูซิจะพูดเหมือนกันไหม
อ๋อ
เออนะคะหวานจริงอะไรจริงนะคะถามณเดชน์หน่อยว่าหวานกันจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะคะเริ่มมีกระแสมาอีกแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดเลยนะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพักหลังเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนช่องเนี่ยจะให้น้องยาย่าเนี่ยไปเล่นละครคู่กับเจมส์จิแล้วบางคน
<laughs> อืม
อืม
ก็เมาส์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเนี่ยที่จะเล่นเนี่ยต้องเป็นณเดชน์นะแต่เขาให้เจมส์จิเล่นก็เลยกลายเป็นประเด็นกันใหญ่เลย
อ้าว
อารมณ์เหมือนกับว่าจะปั้นคู่จิ้นใหม่แต่ว่าพี่
อืม ค่ะ
อืม
บอกจริงว่าเราจะจิ้นแรกนะอย่างของเจมส์จิเนี่ยเราก็จิ้นกับเบลล่านะ
ค่ะ
ใช่
อ่าอย่างของณเดชน์ก็เราก็ต้องจิ้นกันกับน้องยาย่าคือ
ถูกมันต้องเป็น
ค่ะ
ไปเล่นกับคนอื่นได้แต่มันก็ดูแบบเออโอเคนะคะมันอยู่อาจจะยังแบบไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
คู่ อืม
ค่ะ
ถ้าเล่นกับยาย่าเมื่อไหร่เนี่ยคือใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช
ถูกค่ะมา
่
นะคะ
ก็ปกติ
ร่วมยินดีกับพี่ใหญ่
ใช่ครับผมก็เป็นงานที่แสดงถึงความเข้มแข็งมั่นคง แล้วก็ ฝีมือของพี่ใหญ่อำมาตย์ของเรานะครับผม
เห็นรูปตัวเองที่โชว์หรือยังคะ
เห็นแล้วครับผมก็น่ารักครับน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณพี่อำมาตย์ที่แบบว่าพี่ใหญ่ที่แบบว่าได้ได้แบบว่าทำให้รูปทุกรูปออกมา
หมายถึง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนนักแสดงคนไหนนางแบบคนไหนเนี่ยนายแบบคนไหนก็ออกมาสวยมาหล่อได้แบบดั่งใจอะไรเงี้ยครับผมใช่
แล้วเดชได้ร่วมงานกับพี่ใหญ่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
กี่ครั้งไม่รู้นะแต่รู้จักพี่ใหญ่มาก็สามปีแล้วครับสามปีได้ครับผมก็ก็เป็นเป็นทั้งพี่คนหนึ่งทั้งครูคนหนึ่งทั้ง ช่างภาพคนหนึ่งที่แบบว่าเราก็นับถือมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
เรียกว่าไว้ใจว่าภาพที่ออกมานี่คือสวยแน่นอน
ใช่เพราะว่าเราก็
ก็ใช่ก็แบบต้องคอยแบบเฮ้ยคือแบบคอยถามความรู้อะไรกับพี่ใหญ่ตลอดเงี้ยเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
จะมีผลงานต่อไปกับพี่ใหญ่ไหมคะณเดชน์
เอ่อจริงๆแล้ว บางทีไปถ่ายรูปงานอะไรเงี้ยผมก็จะคอยปรึกษาพี่ใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยครับผมใช่ว่าแบบโอเคหรือเปล่าอะไร
เราเองก็สนใจเรื่องถ่ายถ่ายรูปอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็จริงๆใช่ใช่ก็ชอบเรื่องภาพอะไรถ่ายภาพเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ใช่
ตอนนี้การถ่ายรูปของเราเป็นไงบ้างแล้วคะ
จะมีผลงานเป็นของ
ก็ปกติเหมือนเดิมฮะถูๆไถๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาว่างก็ถึงจะรีบกล้องออกมาถ่าย
อืม
ยังเป็นนางแบบคนเดิมปะคะ
จะมีผลงานเป็นของตัวเองไหมฮะแบบว่าหานางแบบนายแบบมาถ่ายเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็น่าจะทำอย่างนั้นครับล่าสุดเพิ่งถ่ายพลอยแกนเพชรไปครับผมใช่ก็มีพี่ใหญ่เป็นเป็นเอ่อเรียกว่าที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับผมใช่
นางแบบประจำต้องเป็นน้องยาย่าคนเดียว
น้องเป็นน้องยาย่าฮะแล้วรอรอดูแล้วกัน
ตอนนี้ยังเป็นน้องยาย่า
ตอนนี้มีกี่รูปแล้วยาย่า
เออ <laughs> มีเยอะเหมือนกันครับผมวันนั้นถ่ายไปเยอะเหมือนกัน ครับผม
เห็นล่าสุดไปอิตาลีหรืออะไรด้วยกันมา
อ่าใช่ครับใช่
เป็นทริปอะไรยังไงคะ
เออเป็นงานที่เป็นไปถ่ายแบบหนังสือเพื่อนเดินทางครับผมก็ไปแบบเป็นหนังสือท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อได้ไปโอกาสไปมีไปแฟรงก์เฟิร์ตไปโรมนะครับผมที่อิตาลีก็โอ้สวยมาก
อืม เห็นคุณแม่ไป พร้อมลูกเลยเออ
ๆแม่ช้อปปิ้งกันใหญ่เลยครับผม
อืม
เอ่อเต็มที่ฮะ
แล้วหมดไปเยอะไหม
ของขวัญวันแม่ไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย
หมดไปเยอะไหมครับ
หมดไปเยอะไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะค่าอยู่ค่ากินมากกว่าครับเพราะว่าเจออาหารแบบอร่อยๆก็กินอะไรเงี้ยสนุกเลย
เรียกว่าให้คุณแม่ช็อปเท่าไหร่ดีทริปนี้
ก็ก็เป็นของขวัญวันวันวันแม่แห่งชาติไปอะไรเงี้ยครับผมก็
นอกจากของขวัญวันแม่มีของขวัญยาย่าไหมคะของฝาก
ไม่มีครับ
น้องน้อยใจไหมอย่างนี้
ไม่น้อยใจครับ
จริงเหรอทำไมถึง
ไปทริปนี้ประทับใจอะไรบ้าง
สถานที่ฮะสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อากาศแล้วก็ความสนุกแล้วก็ความตื่นตาตื่นใจซึ่งเราไม่เคยไปยุโรปมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ไปก็สนุกดีใช่
แต่เห็น
โรแมนติกไหมคะทริปนี้
เอ่อ <laughs> ก็ปกติดีครับปกติดีใช่
อืมพอเห็นรูปแล้วกับยาย่าน้อยไปหน่อยไงคนก็แอบอยากจะเห็นเยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้ที่ไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมในแฟชั่นเซ็ตเซตนี้ละกันของเพื่อนเดินทางครับผม เยอรมันกับอิตาลีครับ
อื
ใช่
ม
ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าครับนอกจากไปทำงานทริปนี้ครับ
เออจริงไปทำงานนี่ก็ถือว่าไปเที่ยวนะพี่มันมีแบบว่าไปสถานที่ต่างๆคือแบบไปโคลอสเซียมบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าไปเที่ยวในตัวแล้วถ่ายรูปอะไรกันอย่างเงี้ยครับผมทั้งช่างหน้าช่างผมทั้งช่างภาพก็แย่งกันถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออ
ช่วงนี้เดินสายเที่ยวแต่ว่าดูเหมือนจะห่างหายจากการเดินสายทำบุญไปพักหนึ่งเหมือนกันเนาะ
กำลังจะเริ่มแล้วครับล่าสุดเมื่อวานก็แม่ก็ได้เอานำเงินไปมอบให้กับโรงเรียนที่อุดรครับผมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งมาจากหนังสือณเดชน์ดวงใจด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะมีวันที่สิบสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะไปที่ วัดที่อำเภอน้ำพองครับจังหวัดขอนแก่น ก็จะเป็นทำบุญอีกแล้วใช่
ก็คือยังไม่ทิ้งเรื่องงานทำบุญเนาะ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณแม่เลยครับผมก็จะเป็นทางคุณแม่ที่แบบคุณแม่จะจัดกันกันกับแบบว่าญาติๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบได้มีโอกาสเรียกว่าต่อสายบุญกันอะไรไปทำกันด้วยอะไรเงี้ย
ของละครเป็นไงบ้าง
ละครตอนนี้ก็ดีครับถ่าย Rising Sun อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
ณเดชน์คะมันมีอีกกระแสหนึ่งออกมาจากพันทิปอะค่ะ
ครับ
เรื่องใหม่ของยาย่าได้เล่นคู่เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเหมือนแบบแฟนคลับเราก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันก็แล้วแล้วแต่
ทราบเรื่องนี้มั้งไหมเอ่ยว่า
ไม่ทราบ
ยาย่าจะได้เล่นคู่เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบครับ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องนี้มันเราคู่เล่นกัน
ก็จริงๆก็ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่ามันก็เป็นทางเรื่องที่ผู้ใหญ่ที่ต้องวางตัววางละครอะไรเงี้ยถ้า character ไหนมองอะไรก็ดีใช่ไหมเออหรือว่าน้องได้มีงานร่วมกันอะไรเงี้ย
มีกระแสว่าแบบจริงๆแล้วเป็นเราด้วยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเจมส์จิ
เออไม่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 รู้เหมือนกันใช่
เหมือนกระแสเปรียบเทียบคลื่นลูกใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่หยุดซัด
ก็เงียบนะฮะไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากตอนนี้
อืมตอนนี้เหมือนมีกระแสข่าวว่าเขาจะดันเจมส์จิแบบไป go inter เยอะกว่าเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับถ้าถ้าถ้าแบบว่ามีโอกาสได้น้องน้องได้มีโอกาสทำก็ดีดีใช่ดี
คือส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกแบบว่าเขาจะมาแทนที่เราเนาะ
เอ่อไม่ไม่ไม่มีใครแทนที่ใครหรอกครับ
ณเดชน์กลัวกระแสนี้มันจะแบบทำให้แฟนคลับสามสามคนสามดาราไม่เข้าใจกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่ออันนี้ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวหรอกครับอืมครับ
อยากชี้แจงเรื่องการวางตัวละครให้แฟนคลับฟังยังไงบ้างคะ
เอ่อต้องถามพี่สมรัก <laughs> วางตัวละครที่ถามพี่สมรักคนเดียวเลยใช่เออ ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า
ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะไปถ่ายหนังสือ แต่อืมเท่าที่ไปเที่ยวมาหนูว่าโรมแบบโอ้โหสวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ เป็นประเทศที่แบบอนุรักษ์ความเป็นแบบ โรมันคาทอลิกของเขาแบบตั้งแต่เมื่อก่อนนะคะแล้วสวยมากแล้วก็ได้ไปวิลล่าเมริกาที่เยอรมันก็สวยเหมือนกัน
หลายคนเลยอยากรู้ว่าจริงๆเราไปสวีทกับณเดชน์ที่นั่นบ้างไหมคะได้ไปเที่ยวชะแวบชะแวบบ้างไหม
โอ้โห เอิ่มหนูว่าด้วยด้วยองค์ประกอบของแบบประเทศแล้วเมืองนั้นมันเลยดูแบบ อุ้ยสวยงามจังเลยแต่จริง ๆ แล้วเหนื่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่โรมแบบมันมีสถานที่ที่ไปต้องไปถ่ายเยอะค่ะ แล้วมันไกลจากกันมากต้องแบบวิ่งวิ่งวิ่งถ่ายวิ่งวิ่งวิ่งถ่ายค่ะ คือแบบเป็นทริปที่ทำงานจริงๆค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้มีหวานอะไรค่ะ คือมันเป็นกรุ๊ปใหญ่
ไม่ได้มีไปชะแวบเที่ยวกันส่วน
โว้ยไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะยังไงไปเที่ยวไปเที่ยว อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่นี้ไปทำงานค่ะ
อืมล่าสุดมันมีกระแสในพันทิปเราเห็นหรือยังก็ไม่ทราบนะคะว่าช่องสามจับเราเล่นละครกับเจมส์จิ
อืม
ทราบกระแสนี้หรือยังคะ
สักพักนึงแล้วค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้อยู่ดี <laughs> ว่าว่าจะแบบเล่นเรื่องต่อไปจะเล่นกับใคร
จริงเหรอ ได้รับการติดต่อมาบ้างหรือยังคะว่าได้เล่นกับเจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ คือทางช่องเขาจะเป็นเอ่อแบบนโยบายที่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ถึงจะบอกค่ะ แต่ถ้ายังไม่ final ก็จะไม่บอก
พอมันมีกระแสข่าวนี้ออกมามันเหมือนแบบแฟนคลับณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบน้อยใจโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ค่ะก็นี่ค่ะหนูก็มีละครคู่กับพี่ณเดชน์อยู่แล้ว
อื เพราะว่ามันมีกระแสข่าวว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยที่เจมส์จิจะได้เล่นแทนเป็นณเดชน์เล่น อืมแต่ว่าเจมส์จิเบียดแทนเลย
อุ้ยหนูว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ค่ะด้วยด้วยการที่เอ่อน้องเขาก็เพิ่งเพิ่งเอิ่มผลงานชิ้นแรกเพิ่งออกหนูว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ เข้าใจผิดมากกว่า
อีกกระแสหนึ่งแฟนคลับณเดชน์กับยาย่าที่รักกันคู่เนี้ยเนาะก็เป็นห่วงกลัวว่าช่องจะดันแบบ ยาย่าไปจิ้นกับเจมส์จิแทน
โอ้ยแต่หนูว่าอะไรแบบนี้มันก็แบบต้องรอดูว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงมากกว่าค่ะคือแบบเขาจะสร้างกระแส โดยที่ยังไม่ได้ร่วมงานด้วยกันก็ยากอยู่ค่ะ
จริงๆแล้วถ้ามีกระแสจิ้นเจมส์จิเรากลัวไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่กลัวนะคะ <laughs> คือหนูว่าการที่คนเขาจะจิ้นมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะแบบ เห็นสองคนแล้วเข้ากันได้หรือเปล่ามันก็แล้วแต่คนดู
อยากอยากจะบอกแฟนคลับคนรักยาย่าณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างที่ที่เราต้องไปร่วมงานกับเจมส์จิจริงๆถ้าเราได้ร่วม
ก็ ถ้าถ้าได้ร่วมงานนะคะก็รักกันไปเรื่อยๆนะคะก็ยังไงก็ให้กำลังใจให้ทั้งสองคนเพราะว่าไงเราก็ต้องเล่นกับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมนะคะที่เขาจัดเป็นแกลเลอรี่ของพี่ใหญ่อมานนะคะคุณผู้ชมคือเนี่ย
ค่ะ
เขาจัดเป็นแบบว่าสวยงามมาก
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะตรง
ค่ะ
ไปคุณก็จะเห็นเป็นป้ายอย่างเงี้ยน่า
ตรง ใช
ใช่
ไปดูนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบชอบสไตล์การถ่ายภาพของพี่เขา
่ ต้องบอกว่าไปดูได้เพราะว่าพี่เขาเหมือนให้ไปดูฟรีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครถูกใจภาพก็ไปประมูลกัน
ประมูลกัน
อื
ใช่
อ่ะภาพของเจมส์จินะคะที่พี่ใหญ่อมาเป็นคนคัดเลือกมา
ม โอ้โ
ค่ะ
ไม่ต้องชัดนะคะชัดแล้วเหมือนมันจะเห็นหมดเลยไงภาพเริ่มกี่
ห ฮ่าฮ่า
ภาพเนี้ย ไปประมูลกันนะคะ
สำหรับแฟนคลับสำหรับใครที่ชอบ
หาเงิน
อืม
อันนี้ภาพของน้องแพนเค้กกับน้องคัพเค้ก
ค่ะ เออ
นี่นะคะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้แสงเงาสวยมาก
ใช่แล้วบางภาพมันจะมีหลายเวอร์ชันด้วยสำหรับใครที่แบบชอบนะอยากประมูล
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้เขาเพิ่มแบบว่าเป็นแบบว่ากราฟิกเข้าไปด้วยอันนี้
อืม
ค่ะ
ของพี่จอยวรารักษ์นะคะซึ่งเป็นนางแบบรุ่นใหญ่เป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
อืม
ด้วย ก็คัดแบบเซ็กซี่มาเพราะพี่จอยถ่ายทิ้งเซ็กซี่อยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ของพี่แหม่มคัทริยาแม็กอินทอชนะคะ ของพี่แหม่มจะเป็นภาพแบบเด็กๆอ่ะตอนที่ดู
อืม
ค่ะ
นึกว่าพี่แหม่มไปยืนเซ็นอะไรหน้าหน้าไอ้ภาพของน้องยาย่า
อ่าไม่คิดว่าเป็นพี่แหม่มด้วยซ้ำ
ค่ะ
พี่หมื่นแบบ
นะรูปเนี้ยอืม
ร้อนมาก
เหมือนย้อนยุคนิดนึง
นะคะและอันนี้เป็นภาพของคุณนัทมีเรียเบเนเดตตี้นะคะ
อ
อ๋
นอืนอยู่ถือ
ม
อ
โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ของคู่รักชาคิดวุ้นเส้น
ค่ะ
นะ
ภาพนี้ดูหวานนะมันสื่อได้หมด่อะจริงๆ
สวีทกึกกิ้วใช อืม
ค่ะ
พี่ใหญ่ก็จะเป็นคนบอกพุ้งบอกโพดอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะคะคือส่วนใหญ่ตากล้องเนี่ยแฟชั่นจะเป็นคนสั่งเองสไต
ใช่
ค่ะ
ลิสต์มีไว้เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วสังเกตปะคะดาราดาราที่ถ่ายแบบว่าวิววิวอะบิกินนุ่งบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆดังๆหน่อยนะ
ค่ะ อืม
เขาถอดจริงเนาะ
ถ้าเวลาให้สัมภาษณ์ใช่เขาก็จะบอกว่าเชื่อมือ
ค่ะ ตา
พี่ใหญ่
ช่างภาพท่านนั่นแห่ละคือ
กล้อง ใช
อ่ะ
พี่ใหญ่เป็นคนถ่าย
อันนี้ของเอมี่มรกตนะคะเซ็กซี่เซ็กซี่ที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมา
แล้วถ้านางโพสต์รูปใกล้ๆ
แล้ว ก็